ตำรวจนำตัวนายอัครพล พามจำนง อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่ ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากที่เขาก่อเหตุใช้ปืนยิงประชาชนในร้านข้าวต้มย่านถนนนวลแก้วอุทิศ เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทำให้นายสิทธิพงษ์และนางสาวอรชรสามีภรรยาที่พาลูกมาเลี้ยงวันเกิดต้องเสียชีวิต ขณะที่เจ้าของร้านข้าวต้มและพนักงานในร้านบาดเจ็บรวม 3 คน ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าการฝากขังวันนี้ พนักงานสอบสวนคัดค้านการขอประกันตัว เพราะว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหานายอัครพล 4 ข้อกล่าวหาหนักก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่าผู้อื่น ยิงปืนในที่ชุมชน และพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนนายอัครพลที่ถูกนำตัวฝากขังก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต ส่วนที่ก่อเหตุไปอ้างว่าบันดาลโทสะและไม่ขอพูดอะไรอีก เพราะได้ให้การในสำนวนสอบสวนไปหมดแล้ว จะขอชดใช้กรรมกับเหตุที่เกิดขึ้น
อยากขอโทษ
กับครอบครัวผู้ตายไหม
ผู้เสียชีวิตไหม
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษกับ
ครับพี่ทำไปตอนนั้นเป็นไงเมาบันดาลโทสะหรือยังไง
ไม่บันดาลโทสะครับ
แล้วทำไมต้องยิงกันขนาดนั้น
ปมมันเรื่องอะไรครับพี่
ผมอยู่ในสำนวนการสอบสวนมาแล้วครับ
เรา มีความเจ็บแค้นกับเจ้าของร้านเหรอฮะเห็น
ส่วนศพของสามีภรรยาที่เสียชีวิตค่ะ เมื่อคืนนี้ญาตินำศพผู้เสียชีวิตทั้งสองออกมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าบอนต่ำ ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงแล้ว ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรออกมาแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาของอส.ที่ก่อเหตุในพื้นที่เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผู้บังคับบัญชาของอส.คนดังกล่าวออกมากล่าวถึงเหตุการณ์และขอโทษกับสังคมแต่อย่างใด รวมไปถึงขอให้มีมาตรการป้องกันเหตุลักษณะนี้ในอนาคตที่ก็ยังไม่เห็นเช่นกัน มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแทบจะไม่มี เพราะแค่ออกมานั่งรับประทานข้าวต้มก็ถูกยิงเสียชีวิตได้โดยไม่ได้เป็นคนก่อเหตุทะเลาะวิวาท ส่วนอาการของนางสาวภาวนาที่เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มที่ถูกอส.คนดังกล่าวยิงบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้แพทย์ก็ยังดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ